แนวทางวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด็ดย่าโมเมืองโคราชให้เลขเด่นบนได้แก่เลข หนึ่ง และ แปด จับคู่เลขสองตัวได้แก่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปด สี่ แปด หก ให้เลขเด่นล่างได้แก่เลข สอง และ หก จับคู่เลขสองตัวได้แก่ สาม สอง ห้า สอง เจ็ด สอง สาม หก ห้า หก เจ็ด หก เลขกุมารทองมหาลาภให้เลขเด่นบนได้แก่เลข เก้า จับคู่เลขสองตัวได้แก่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า ให้เลขเด่นล่างได้แก่เลข สาม จับคู่เลขสองตัวได้แก่ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก อาจารย์บัวขำให้เลขเด่นสามตัวได้แก่เลข เจ็ด สี่ และ หก จับคู่เลขสองตัวตามเลขเด่นได้แก่ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า สี่ แปด สี่ สาม สี่ สอง และ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า ที่เด็ดริมโขงให้เลขเด่นสี่ตัวได้แก่เลข แปด ศูนย์ หนึ่ง และ สี่ จับคู่เลขสองตัวตามเลขเด่นได้แก่ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า แปด สอง แปด สาม แปด ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เปิดตลับเลขให้เลขเด่นได้แก่เลข แปด ศูนย์ และ สาม จับคู่เลขสองตัวได้แก่ แปด สอง แปด เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม สาม เจ็ด และ สาม หนึ่ง อาจารย์ปู่ฤาษีตาไฟให้เลขเด่นได้แก่เลข เก้า จับคู่เลขสองตัวได้แก่ ห้า เก้า แปด เก้า และ ศูนย์ เก้า เลขแม่เบี้ยให้เลขเด่นสองตัวได้แก่เลข หก และ สอง เต่าเผือกพารวยให้เลขเด่นสองตัวได้แก่ ศูนย์ ศูนย์ จับคู่เลขสองตัวได้แก่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด สมบัติกุมารให้เลขเด่นได้แก่เลข สาม จับคู่เลขสองตัวได้แก่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า เลขเทวดาให้เลขเด่นได้แก่เลข สี่ จับคู่เลขสองตัวได้แก่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ห้า สี่ หก และสุดท้าย กิ่งทองกิ่งเพชร ให้เลขเด่นห้าตัว ได้แก่เลข ห้า เจ็ด สอง สาม และ หก สามารถเลือกเลขสองตัว ตามแนวทางได้เลย ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นเศรษฐีในงวดต่อไป